ลุงข้างทาง ตอนที่ 76 เจ้าแหวงไม่ฟังอีราขาอีรมวิ่งเข้าหาหญิงคนรักที่นอนกองอยู่ในท้องร่อง ชายคนที่ยืนถือเป็นหัวหลักหัวตออยู่นั้น หันขวับมาทางทิศที่หนุ่มบ้านป่าพุ่งมาทันทีโดยสัญชาตญาณ แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร ผ่านท้ายปืนก็ลอยมาประเคนเข้าเบ้าหน้าอย่างจัง จนตาลายเห็นดาวระยิบระยับก่อนล้มคว่ำลงคลุกฝุ่น เจ้าแหวงปรีเข้าไปประคองสายบัวขึ้นมาจากร่องน้ำ ร่างของหล่อนเปียกชุ่มโชกแต่ว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากกว่านั้น ชายสูงอายุร่างท้วมหนาสะบัดตัวหลุดจากชาวบ้าน 3-4 คน ที่หน่วงเหนี่ยวตัวเขาไว้ได้จึงรีบปรีเข้ามาหาหญิงสาวที่ยืนตัวสั่นเป็นลูกนกทันที โธ่บัว เป็นยังไงบ้างลูก พรานหนุ่มส่งผ่านร่างหญิงสาวเข้าสู่อ้อมอกของคนเป็นพ่อซึ่งกอดปลอบเป็นการใหญ่ บัวไม่เป็นอะไรหรอกลุงผู้ใหญ่แต่ดูเหมือนตกใจอะไรสักอย่าง เขาพูดพลางก้มลงไปมองชายที่นอนแผ่หลาบนพื้น นายธงรบ ญาติของคุณรวงแก้ว นาราซึ่งเดินมาสมทบกล่าวขึ้น เขามาทำอะไรมืดๆในสวนครับอาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ฟางมองลูกสาวที่ยังซุกหน้าอยู่ตรงหัวไหล่ คงต้องรอนางบัวมันหายตกใจ หรือไม่ก็ไอ้หนุ่มคนนั้น มันได้สติฟื้นขึ้นมานั่นแหละ ถึงจะรู้ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้น ผมบอกได้แต่เพียงว่าได้ยินเสียงปืนเลยวิ่งลงมาดู พอมาก็เห็นนางบัวมันลงไปนอนแอ่งแม้งในท้องร่องแล้ว ส่วนเจ้านี่ก็เอออะด่าทออะไรไม่รู้ด่าไม่ด่าเปล่ามันยังยิงสเปะสปะเข้าไปในสวน ไม่รู้มันยิงพระแสงอะไรของมัน ผู้นำหมู่บ้านพูดถึงชายคนที่นอนไม่รู้ตัวด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ส่วนเจ้าแหวงนั้นปักใจเชื่อไปแล้วว่าสิ่งที่นายธงรบทำต้องไม่ใช่เรื่องเชิดหน้าชูตาคณะของเขาที่มาด้วยกันแน่นอน บัวเล่าให้ฟังก็ได้จ้ะ หญิงสาวรู้สึกดีขึ้นแล้วเมื่อเห็นว่ามีทั้งบิดาและหนุ่มคนรักยืนอยู่ด้วยกันทำให้อุ่นใจ ฉันขอยืนยันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่แถวๆนี้เลยจ้ะว่าฉันไม่ได้ให้ร้ายใครสายบัวออกตัว ฉันนอนไม่หลับเลยลงมานั่งชิงช้าเล่นในสวน หญิงสาวหมายถึงชิงช้าอันใหญ่ที่ผู้ใหญ่ทำให้ลูกสาวสองคนนั่งเล่น ฉันนั่งอยู่ของฉันดีๆนายธงรบคนนี้ก็โผล่มาจากไหนไม่รู้กลิ่นเหล้านี่หึงเชียวเหมือนกับอาบมาพูดอะไรกับฉันก็ไม่รู้จับไม่ได้กระเดียดฉันนั่งฟังจนทนรำคาญไม่ไหวจะลุกหนีขึ้นเรือน อยู่ๆเขาก็มาฉุดแขนให้ฉันนั่งลง แถมยังทำท่าจะนั่งแนบกับตัวฉัน จากปากคำของสายบัว นายธงรบพยายามนั่งแอบอิงกับหล่อนและโอบไหล่ พอหล่อนขัดขืนจะลุกขึ้นหนีเขาก็ฉวยข้อมือเธอไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ขณะหญิงสาวจะร้องให้คนช่วย ร่างของหนุ่มใจถอยเซหลุนๆไปข้างหน้าจนหัวเกือบทิ่มดินเหมือนมีแรงอัดบางอย่างกระแทกมาจากข้างหลัง เธอเห็นนายธงรบสั่นศีรษะอย่างมึนงงก่อนสะบัดหน้าที่แดงชาติด้วยความโกรธมาทางนี้ ใครใครกล้าตบกระบาลกูวะ แต่แล้วสายบัวก็เห็นสายตาของนายธงรบที่มองข้ามไหล่หล่อนไปข้างหลัง เบิกโพลงขึ้นอย่างตระหนก เฮ้ยหมี แล้วเขาก็กระชากปืนลูกซองที่สะพายไว้มาส่องยิงโดยไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรทั้งนั้นว้าย หญิงสาวร้องลั่นโชคดีที่อนุสติหล่อนสั่งการให้รักษาชีวิตไว้ก่อน กระสุนแหวกอากาศเฉียดร่างบางๆของสายบัวไปปะทะกับเนินดินอย่างหวาดเสียว หญิงสาวที่พุ่งตัวในท่าราบในท้องร่อง หลบพ้นได้อย่างหวุดหวิด นายธงรบสับไกลั่นกระสุนอีกครั้งเศษกิ่งไม้ใบหญ้าปลิวกระจายถากร่างของหล่อนไปแค่องคุลี หญิงสาวพูดด้วยเสียงสั่นๆเหมือนยังหวาดไม่หาย ผู้ใหญ่ฝางเอามือลูบหัวลูกสาวอย่างสงสาร ไปอาบน้ำล้างตัวเสียไป พอดีชายสูงวัยเห็นใครคนหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านที่มาจับกลุ่มมองก็ร้องเรียก แม่ผิว ผู้ใหญ่เรียกสาวใหญ่ซึ่งเป็นคนงานของเขา ไปเป็นเพื่อนนางบัวมันน้อย นางผิวเดินมาประคองลูกสาวผู้ใหญ่ไปจากจุดเกิดเหตุตรงนั้นทันทีชายสูงวัยสบตากับนาราด้วยประกายมุ่งหมายเป็นที่พึ่ง ผมเห็นจะทำตัวเป็นคฤหัสถ์ที่ดีต่อไปไม่ได้ เจ้าของบ้านพูดระบายขึ้นด้วยอารมณ์ผิดหวัง คุณนาราก็เห็นแล้วว่าผมต้อนรับขับสู้พวกเขาดีแค่ไหน แต่ในคนนี้กลับทำตัวซามใส่ลูกสาวผม นางบัวถึงมันจะเป็นสาวชาวป่าชาวดงแต่มันก็มีศักดิ์ศรี ในฐานะพ่อแม้ผมจะไม่ใหญ่โตแต่ก็ไม่ยอมให้ใครมาหยามหน้าลูกสาวได้ แหวงผงกศีรษะยกย่องแต่แล้วก็ขมวดคิ้วย่นหันไปมองบนเรือนด้วยสายตาขุ่นๆแล้วนี่พวกนั้นไม่มีใครโผล่หัวมาดูเลยหรือ คนของเขาก่อเรื่องขนาดนี้แล้ว เจ้าจืดเพื่อนซีตั้งแต่เด็กซึ่งเดินหอบหายใจมาแต่ไกล และเผอิญได้ยินพอดีจึงตอบขึ้นแทน คณะเขาไม่ได้นอนบนเรือนลุงผู้ใหญ่หรอกนูน ชายหนุ่มชี้มือไปทางทิศลำธาร เขาไปตั้งเต็นท์นอนตรงนั้นอ๋อ ที่ถูกควรจะบอกว่าฉันกับพวกช่วยกันทำดีกว่า ตั้งกันอย่างเอิกเกริกทีเดียวยังกับกองคาราวานใหญ่ ไว้นอนพักก่อนเดินทัพ แค่ปักเต็นท์ครั้งเดียวฉันก็แย่แล้วไม่อยากจะนึกเลยปักเย็นถอนเช้าไม่เป็นอันต้องทำอะไรกัน แหวงมองเพื่อนสนิทซึ่งมีอาการอ่อนล้าเพราะถูกใช้งานเกินอัตรา แล้วหัวเราะด้วยความสมเพชผสมกับความห่วง ในเมื่อรู้อย่างนี้แล้วแกยังจะสมัครใจไปเป็นลูกหาบให้พวกมันจิกหัวใช้อีกหรือ ยังไม่ทันพูดอะไรต่อให้หายคันปาก นาราก็เอามือแตะหัวไหล่ชายหนุ่มเป็นเชิงปราม พยักพเยิดให้หันไปมองใครบางคน เฮ้ยใครเล่นงานไอ้ธงวะ ชายสองคนที่หน้าตาเหมือนกันยังกับแกะ เดินสายอาดอาดราวกับว่าวเข้ามาในวง เหล่าชาวบ้านขยับหนีกันอุตลุด เพราะเจ้าตัวเล่นเดินกลางชนคนโน้นคนนี้ทั่วไปหมด ทำไมไม่มีใครตอบ โยธินแฝดผู้น้องตะคอกจนน้ำลายกระเด็น หน้าสองพี่น้องแดงแจ๋เป็นลูกตำลึงตาปรือร่างงนเงียนเล็กน้อย ลมหายใจนั้นคลาคลุ้งด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์ ผู้ใหญ่ฝางสงบสติอารมณ์ก่อนตอบ นายธงรบเมาเหล้าแล้วลวนลามลูกสาวผมยังไม่พอถือปืนยิงมั่วไปหมด คุณโยธาโยธินก็รู้ว่ามันอันตรายขนาดไหน คนของผมเลยต้องจัดการเขาก่อนที่จะยิงไปโดนใครเขา ก็แล้วมีใครเป็นอะไรไหมล่ะโยธินเถียงข้างๆขู่ๆแต่ไอ้ธงมันสลบเหมือดอย่างนั้น ใครจะรับผิดชอบ เผื่อสมองของมันเกิดกระทบกระเทือนขึ้นมา แม้ปากจะพูดว่านายธงรบเป็นคนของเขา แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าสองพี่น้องจะทำอย่างหนึ่งอย่างใดให้ฟื้นขึ้นมา เดือดร้อนชาวบ้านแถวนั้นที่ต้องช่วยกันหามไปบนแคร่และแก้ไขให้ฟื้น พอได้สติธงรบก็ร้องแรกแหกกระเชอเรื่องถูกหมีควายตกและถูกใครคนหนึ่งเอาพานปืนกระทุงหน้า สีหน้าชายผู้น้องแปรปรวนเป็นโกรธเกรี้ยวตวาดถามลูกน้องแต่ได้ยินกันหูอื้อทั้งหมดใครใครทำแกบอกมา ส่วนนายโยธากลับไพล่ไปคิดถึงอีกเรื่องหนึ่ง อ๋อ มีหมีมาเพ่นพ่านแถวนี้หรือเหมาะทีเดียวอยากได้หนังหมีกับอุ้งตีนหมีมากินนานแล้ว เจ้าแหวงทำหน้าเอือมระอา ยอมรับอย่างไม่ครั่นคราม ฉันทำเอง กันไว้ดีกว่าแกให้มันล้มลงไปนอนดีกว่าหัวร้างข้างแตกก็ต้องเอาดีกว่าลูกปืนไปถูกใครเข้า โยธินโกรธจนสีหน้าแดงกลายเป็นสีเขียวขณะจะออกอาละวาดก็ถูกพี่ชายยกมือกันไว้อย่างมีจุดประสงค์ ถือว่าหายกันแฝดคนพี่พูดเสียงเย็นชาหากแต่ดวงตาเป็นประกายเข้มจัด กลับกันเถอะทินไอ้ธงตามพวกฉันมา ไปกินเหล้ากันต่อที่แคมป์ คืนนี้ฉันจะเอาเนื้อสัตว์ป่าล่าสดๆมาเป็นกับแกล้มให้แกกินเป็นการชดเชย ธงรบทำหน้าฉงนเปลือกตาของเขาช้ำบวมจนรีลง ใครจะล่าหรือครับคุณโยธา สาเหตุที่ถามเพราะหวังว่าคงไม่ใช่ตัวเอง เนื่องจากตอนนี้เขากำลังขยาดหมีจนขี้ขึ้นสมอง ร้อยโทโยธายิ้มที่มุมปากอย่างมีเชิง มีคนยิงแล้วกันนะ แล้วเขาก็หันมาทางเจ้าจืด ซึ่งยืนอ่อนเปลี้ย อยากจะขอกลับไปนอนพักเอาแรงจะแย่ เพราะพรุ่งนี้ยังมีภาระการงานรออยู่ แต่ก็ติดนู่นติดนี่จนออกปากลาไม่ได้ จืด พิสูจน์ฝีมือหน่อย ว่าสมกับราคาค่าจ้างที่ต้องจ่ายไหม ยิงหมูป่ามาให้พวกฉันย่างกินสักตัวสิ เจ้าจืดขนลุกเกลียว อาการอยากนอนแทบจะหายไป เห็นจะไม่มีหวังหรอกครับ ผมไม่ใช่พรานล่าสัตว์ อีกอย่างหมูป่าไม่ได้ยิงกันง่ายๆนะครับ ต้องขัดห้างดักยิงมันในป่าตามโป่งดินเค็ม มือของผมไม่ถึงขั้นนั้น แต่ที่ฉันได้ยินมา หมูป่ามันชอบลงมากินพืชผลในไร่ไม่ใช่หรือ ถึงกับต้องไปนอนเฝ้า เกียก็คอยไปยิงในไร่สิ ในตาของโยธาเริ่มขวางอย่างไม่พอใจ แต่ที่หมู่บ้านนี้ไม่มีครับ เราปลูกถั่ว พริก ทำน้ำมันยาง หมูป่าที่ไหนจะมากิน หลังมือของนายธงรบตวัดเข้าซีกหน้าหนุ่มบ้านป่าจนหน้าปลิว นี่แน่สมบัติสำนวนดีนัก คุณโยธินเขาบอกให้ยิง มึงก็มีหน้าที่ไปยิง ไม่ต้องเสือกมาจำนันจา นายจืดรักสงบ เขาติดกัญชาไม่ใช่คนสู้คน เอามือกุมแก้มที่แดงบวมเป็นผื่น พลางพูดเสียงอ่อยราวกับจะร้องไห้ คุณมาตบผมทำไม ในเมื่อผมพูดความจริง เอาเป็นว่าผมขอยกเลิกไม่เป็นลูกหาพวกคุณอีกต่อไป ใบหน้าของธงรบเปลี่ยนเป็นทะมึงทึง กระชากคอเสื้อหนุ่มบ้านป่า พลางเหนี่ยวมือจะตบซ้ำ ลำแขนผอมเกร็งแต่แข็งแรงของแหวง ขวาข้อมือชายผู้หยาบช้าไว้กลางอากาศ ก่อนที่หมัดลุ่นๆจะทิ่มเข้ากลางหน้าธงรบจนผงะหงาย ก่อนที่จะมีลูกต่อเนื่องใดๆติดตามมา ด้ามปืนพกทำด้วยเหล็กอย่างดี ก็ฟาดเข้าที่ก้านคอนายแหวงจากข้างหลัง โชคดีที่มันแฉลบไม่โดนจังๆ แต่ก็แรงพอให้หนุ่มบ้านป่ารู้สึกปวดร้าว ราวกับว่ากระดูกแตก เซถลาจนต้องเอามือค้ำต้นไม้กันไว้ไม่ให้ล้ม โยธินเห็นเป็นจังหวะทองจะเผด็จศึกนายแหวงเสียที เจ้าหนุ่มบ้านป่าคนนี้อยู่ขวางหูขวางตาเข้ามานานพอแล้ว ขณะจะเหนี่ยวไกดับชีพคน แขนของเขาก็ถูกวัตถุอย่างหนึ่งฟาดเข้าอย่างแรง ไม่ทันเห็นว่าเป็นอะไร ท่อนแขนก็เจ็บแปลบถึงกระดูก มือไม้ชาจนไร้เรี่ยวแรง หมดสภาพจนกำปืนในมือไว้ไม่อยู่ บทลงโทษที่เขาควรจะได้รับยังไม่สิ้นสุด วัตถุอย่างเดียวกันนั้น ตวัดขึ้นฟ้าในท่าเฉียง เสยจนกระโดงคางเข้าแหงนในท่าคอตั้งบ่า แล้วชายสันดานอันธพาลก็จอภาพดับ ล้มหงายลงนอนนิ่งไม่ไหวติงในลักษณะนั้น โยธานั้นแม้จะมีจิตใจระดับเสมอกับผู้เป็นน้อง รวมถึงอุปนิสัยข่มเหงคน แต่ก็ใช่ว่าเขาจะเป็นคนไร้ซึ่งฝีไม้ลายมือ พริบตาเดียวเท่านั้น ที่เขารู้สึกว่าผิดท่า ปืนพกก็หลุดจากซอง เล็งมายังเป้ากลางหน้าผากนาราทันที หากการชักปืนของเขาเรียกว่าไวเหมือนเล่นกลแล้ว ปฏิกิริยาของชายหนุ่มผู้ซึ่งสยบน้องชายเขาด้วยคันธนู ก็รวดเร็วถึงขั้นปาฏิหาริย์ คลองจักษุของโยธาพร่าเลือนไปวูบหนึ่ง พอจับภาพได้ชัดอีกครั้ง ก็พบว่าลูกธนูพาดคันศรในท่าง้างเรียบร้อย และปลายแหลมเฟี้ยวของหัวธนูได้ชี้ไปยังขมับซ้ายของโยธินซึ่งนอนแน่นิ่ง ไม่รู้ว่ามัจจุราชอยู่แค่เอื้อม ทิ้งปืนไว้ที่นี่ อีกฝ่ายพูดด้วยโทนเสียงปกติ แล้วคุณก็มาพาน้องชายคุณและคนของคุณกลับไปทบทวนเสียให้ดี ว่าจะให้เหตุการณ์ในคืนนี้สิ้นสุดลงแค่นี้หรือจะไม่เลิกรา โยธาแค่นเสียงขึ้นจมูกสายตาเขาเปี่ยมไปด้วยประกายอำมหิต รังสีฆ่าฟันแฝงอยู่ในอณูอากาศรอบๆตัว มึงทำน้องชายกูเจ็บดังนั้นกูให้คำตอบกับมึงได้เลยนับแต่คืนนี้เป็นต้นชีวิตมึงกับไอ้แหวงไม่พอล้างความแค้นของกูกับน้องแน่ มันต้องเพิ่มศพของชาวบ้านนาโดนเข้าไปอีกถึงจะสาสม ผู้ใหญ่ฝางและลูกบ้านต่างหายใจไม่ทั่วท้อง จะนึกอ่านทำประการใดก็กลัวว่า จะเป็นเหตุจุดชนวนให้อาวุธฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลั่นขึ้นมาก่อน หรือไม่ก็พร้อมๆกัน ทำให้เกิดบาดเจ็บหรือล้มตายกันทั้งสองฝ่าย นาราสายหน้าอย่างหดหู่ใจ หากแต่ท่าทางเขาไม่อ่อนลงแม้แต่นิดเดียว ผมเชื่อว่าคุณกล้าทำอย่างที่พูด แต่ไม่เข้าใจว่าคุณจะเสียเวลาทำไม ไม่ต้องรอพรุ่งนี้เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยหรอก คุณอยากนองเลือดนักก็เหนียวไกยิงมาที่ผมตอนนี้เลย หลังจากนั้นคุณจะรู้เอง ลึกๆข้างในนายร้อยโทอดไม่ได้ต้องลอบสยิวกายอย่างหนาวเหน็บ ไอ้หนุ่มรูปหล่อคนนี้ ดูมันไม่ครั่นคร้ามอะไรเลย ลักษณะของมันดูพร้อมกับการเดิมพันทุกอย่างแม้ชีวิต มึงก็พูดได้สิที่ยืนคุมเชิงอยู่ตอนนี้พวกมึงทั้งนั้นกูเสียเปรียบเต็มประตู ชายหนุ่มถอนหายใจสีหน้าเขาแสดงอาการเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้ว เสียงของเขาบ่งบอกว่าความอดทนใกล้จะถึงปลายทางขึ้นทุกที คุณเสียเวลาตัวเองอีกแล้ว เอาละผมจะย้ำอีกครั้ง จะไม่มีใครทำอะไรคุณทั้งนั้น วินาทีนี้ จะมีแค่คุณกับผม ถ้าคุณอยากฆ่าผมก็ยิงมา ถ้าผมถูกยิงตาย ก็ให้ถือว่าเป็นการแล้วกันไป จะไม่มีใครเอาความคุณทั้งนั้น ส่วนหลังจากผมตายไปแล้ว คุณจะฆ่าใครต่อเพื่อสนองความแค้น ผมคงไม่อาจรับรู้ได้ แต่ถ้าโชคดี ผมเกิดไม่ตายขึ้นมา ผมจะยิงคุณกลับ วิธีนี้ดีพร้อมทั้งสองฝ่ายแล้ว ถ้าคุณจะมีข้อเสนออะไรก็ว่ามา หรือคุณจะยืนอยู่ในสภาพนี้ทั้งคืนก็เอา อย่างมากคุณก็เป็นเหน็บด้วยท่าถือปืน ต่างจากผมซึ่งแรงเหนี่ยวสายธนูเริ่มล้าลงทุกที ที่สุดแล้ว ผมคงต้องปล่อยให้ลูกพุ่งไปอย่างไม่มีทางเลือก ณ บ้านแสนสุข รถมินินำเข้าจากยุโรปคันนั้น แล่นเอื่อยๆมาจอดนิ่งตรงรั้วหน้าบ้าน สมาชิกสาวน้อยทั้งสองของบ้าน เริ่มกระสับกระส่าย เอาไงดียา เราสองคนจะเดินเข้าบ้านไปในสภาพนี้หรือ ขวัญใจหารือกับเพื่อนอย่างไม่มั่นใจในตัวเอง สภาพเราสองคนทุเรศทุรังสิ้นดี หญิงสาวหมายถึงคราบโคลนที่แห้งจนแตกเป็นชิ้นๆ และมันก็ไม่ได้หายไปไหน ร่วงกระจัดกระจายในรถอาจารย์สาวนั่นเอง แทนที่บุหงาจะอารมณ์เสียกลับหัวเราะ <laughs> ดีเหมือนกัน รถฉันคันนี้ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยทำความสะอาดภายในเลย ตัวรถข้างนอกอย่างน้อยก็ได้ฝนล้างถูๆไถๆบ้าง คราวนี้แหละ ฉันได้แรงจูงใจทำความสะอาดสักที นาถยามองเข้าไปในอาณาบริเวณบ้าน รู้สึกถึงความเงียบที่ไม่เคยมีมาก่อน เอ๊ะ คนในบ้านหายไปไหนกันหมด ขวัญเห็นรถยังจอดในบ้านครบทุกคันก็ชี้ให้ดู รถอยู่ครบนี่จ๊ะ นั่น แถมมีรถ10 ล้อของใคร มาจอดตรงที่ปลูกบ้านพี่นาราด้วย ขวัญใจหมายถึง ที่ดินว่าง ซึ่งนารากับมาลัยเตรียมจะปลูกบ้านเป็นของตัวเอง รถของผู้ใหญ่จงไงจ๊ะ พอจำได้ณัฐยาก็มีอาการร่าเริงขึ้นมาทันที ดีเหลือเกินพวกพี่ๆเขาคงกลับมาจากป่ากันแล้ว สองสาวเชิญชวนให้บุงาเดินเข้าบ้านด้วยความดีใจ ทันทีที่เหยียบย่างเข้าไป สาวใหญ่สัมผัสได้ถึงรื่นรมสงบ แน่นอนว่าสาวๆย่อมเป็นห่วงความสะอาดสวยงามของร่างกายเป็นใหญ่ ยิ่งทั้งคู่กำลังจะได้พบคนพิเศษที่รอเห็นหน้าอยู่ พอณัฐยาเห็นสายยางที่ต่อไว้รดน้ำต้นไม้ วางกองเป็นวงอยู่ข้างบ้าน ก็ชักชวนเพื่อนสาวให้ไปล้างตัวกันก่อนอาบน้ำล้างไปก่อนตามสบายเลย เดี๋ยวฉันรอเป็นคนสุดท้าย บุงาโบกมือให้ลูกศิษย์สาวทั้งสองล่วงหน้าไปก่อน ครูสาวละลานตาไปกับมวลพฤกษาต่างๆ สีสันสดสวย กิ่งก้านใบล้วนน่าภิรมย์ให้ความร่มเย็นและเป็นที่อาศัยนกกา เธอชมโน้นชมนี้จนเพลินไปหน่อย เลยหลงเดินลึกเข้ามาในสวนโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งมีเสียงอุทานดังขึ้นข้างหลัง เอ๊ะ ใครน่ะ เข้ามาได้ยังไง ฟังออกว่าผู้พูดรักคนไปด้วยความแปลกใจ มีใครเชิญเข้ามายะ ก็ทุกคนเข้าไปลอยอังคารน้องชบา ตรงคลองหลังบ้านกันหมด บุงาหันไปมองทางที่มาทันที แล้วหล่อนก็เห็นหญิงสาวร่างสูงเพรียว ในชุดเสื้อกางเกงชีฟองกรุยไกรเข้ารูป สวมรองเท้ารัดข้อ แม้ส้นจะไม่สูงมากนัก แต่ก็ถ้าใส่มาเดินฉุยฉายในสวนแล้ว ยังนับว่าห่างไกลจากคำว่ากาลเทศะพอสมควร ผิวของหล่อนขาวเหมือนหยวกกล้วย ฉีดด้วยยาบำรุงต้น โครงหน้าได้รูปสวย แม้จะดูออกว่าผ่านมีดหมอมาบ้าง ขณะที่อาจารย์สาวกำลังมองเก็บรายละเอียดหญิงสาวอยู่นั้น อีกฝ่ายกลับมีปฏิกิริยาตรงกันข้าม ตาของเจ้าหล่อนเหลือกว้าง เหมือนกับเห็นสิ่งใดที่น่าเกลียดน่ากลัวเหลือประมาณมาปรากฏอยู่ตรงหน้า หล่อนยกมือขวาละออมาอุดปาก เพื่อปิดกั้นเสียงร้องตกใจ ถึงกระนั้นเสียงกรีดลั่นก็ดังสถานทั่วปัตตภีอยู่ดี เสียงกรีดดังขึ้น กอเลมมนุษย์ดินสิงหานพช่วยหญิงด้วย